และคลิปนี้ผมจะมาทำการเล่นตัวละครอย่างโรเจอร์และกราฟกันนะครับไอ้กราฟเนี่ยผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอกแต่โรเจอร์เนี่ยสิจะเล่นยากแค่ไหนกันนะใน meta นี้ก็มีแต่ต้องไปลองดู
อ่าแล้วเรามี Galaxy Galaxy Impact โอเคได้มาตัวนึงแล้วก็บูโฮยัดไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยได้สองตัวนะไอ้ตรงนี้มันเล็งไม่ได้นี่หว่าเราบูโฮอยู่กับที่ไปเรียบร้อยอู้ได้ซาโบเรา Galaxy Impact เรียบร้อยซาโบมาหนึ่งตัวแล้ว Galaxy ดี วาย ต่อได้คาโดมาหนึ่งอ่าเขา skill มาตัดแล้วเราแอม Galaxy Impact เรียบร้อย อ่าคาดอนเรา Galaxy ดี วาย ไปอู้เออบูโฮไปโอเคได้ อู้ ได้หมดเลยอู้เฮ้ยเรารอได้ด้วยแล้วเราเราจังหวะหวดไปที่ตูดโอเคคามุสลีไปเอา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  เอาเพื่อเราแต่ก่อให้แล้วเราคามุสลีไปเลยเอ้ยเขาใกล้ตายแล้วเราดอทมาแล้วตีไปตีไปเรียบร้อยเฮ้ยคามุสลีไปโอเค เป็นซาโบนะเอสเนเข้ามาอีกแล้วเราตีไปตีไปตีไปโอเคได้
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel แล้วตัวที่เราจะมาเล่นแนวนี้จะเป็นกราฟกับโรเจอร์นั่นเองนะฮะเหรียญที่ใส่ของโรเจอร์เป็นเหรียญเอ่อลูลูฟี่บอลแมนลูฟี่สามสิบล้านแล้วก็ เอ่อลูฟี่หลอมนะเออน่าน่าจะลูฟี่มารินฟอร์ดนะแล้วแล้วกราฟก็ใส่เป็นเหรียญไอ้นี่นะ เออเดี๋ยวนะซาโบคาบะเราบูโฮไปก่อนเฮ้ยเรา Galaxy ดี วาย เนี่ยเรียบร้อยนะเหรียญที่ใส่ของกราฟไว้เป็นไอ้นี่นะเออสองลูฟี่เดโรซ่านะ ลูฟี่บอมแมนแล้วฟี่รอแล้วก็ลูฟี่มารินฟอร์ดนะเราต่อยก่อนต่อยไปก่อน ซับเป็นซับร้อยสี่สิบกว่าๆนะได้ประมาณสี่ห้าแท็กเองนะก็เป็นรหัสรองนั่นเองนะสำหรับ เอ่อคลิปนี้เราก็ต่อยไปก่อนโอเคต่อยตีน้ำแข็งออกคอร์แล้วเรา Galaxy ดี วาย ไปโอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ว่า skill ไม่ค่อยเข้าแล้วเรามาหาใครด้วยว่ะเราบูโฮไปเรียบร้อยแรงจัดไม่เหลือตัวอะไรเนี่ยเหลือตัวอะไรเราต่อยไปก่อนเหลือตัวอะไรไม่รู้เราต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนต่อยไปก่อนเรียบร้อยได้กราฟหนึ่งตัวนะเออตรงนี้ เอาเป็นคุซันเนาะเราดอนมาก่อนแล้ว Galaxy Impact ตัวไปกันเลยแล้วอุ๊ย มันโดนขัดโดนขัดอ่าดอนดอนได้เราได้เฉยเลยเราได้เฉยเลยเราออกมาก่อนเราออกมาก่อนนะเรา Galaxy ดี วาย ไปโอเค โอเคเรารอบูโฮเรารอบูโฮ เราล็อกเป้าเราบูโฮไปเลยลูฟี่สองดาวอ๋อเรียบร้อยสิแบบนี้ เฮ้ยอ๋อนึกว่าใครโดนนึกว่าใครโดนทีมเขา เฮ้ยเราก็มาดึงธงกลางกันก่อนเลยแล้วกันนะธงกลางนี่เป็นธงที่ สำคัญนะเฮ้ยซาโบเหรอเราเล็งดีๆ Galaxy ดี วาย ไปเออเอาไม่โดน <laughs> เอา skill ไม่โดนในน้องเฮ้ยตอนนี้เรามาตรงนี้ดีกว่าเราต่อยไปเราต่อยไปต่อยไปเราเรามี Galaxy Galaxy Impact โตเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวแล้วเราบูโฮยับต่อไปอีกหนึ่งตัวได้มาอีกสองตัวโอ้กลายเป็นสามตัวโอ้โหอย่างเวอร์กราฟเรายังเกิดอ่ะนะ เราติดบูทด้วยจังหวะเมื่อกี้อย่างแรงอ่ะ เราก็มารอดูโซนนะเขามี เฮ้ย เอาเราไคโดไคโดเขา skill มาตามเมื่อไหร่เรา skill เอ้ยแต่มาตรงนี้ก่อน อะไรคุซันอ่ะเรากาแล็กซี่สวนไปเลย <laughs> เราดอนมาก่อนเรากาแล็กซี่ดีวายไปน้อง เอออุ้ยโอเค ยังไม่โดนนะยังไม่โดนไคโด โอ้โหโดน คุซันเขาโดนโรเจอร์ทีมเราเก็บไปเอ้ยไอแชงตรงนี้มันเล็งไม่ได้นี่หว่าเราบูโฮไปก่อนนี่บูโฮอยู่กับที่อู้ได้ได้สองตัวเลยได้สองตัวเลยได้ซาโบกับแชงมันหนึ่งตัวไปซาโบก่อนเรากาแล็กซี่อิมแพคโตเรียบร้อยเราเล็งซาโบนะได้ซาโบจริงด้วยเอาไคโดดอไปแล้วเรากาแล็กซี่ดีวายไปเรียบร้อยอู้ อย่างเอาเกมนี้อีกฝั่งเขามีลูฟี่สองดาวด้วยนะนี่ค่อนข้างที่จะถ่วงเลยไอเราก็ยิ้มหวานเลยสิ โอเคเรารอบูโฮ อ๋อเขาบูโฮมาเราตีตะกอนไปก่อนอ่าเขาดอแล้วเราบูโฮไปเรียบร้อยแล้วเรามีแกล็กซี่แล้วเรามีแกล็กซี่แล้วเราแกล็กซี่อิมแพคโตได้คุซันมาหนึ่งตัวอ้าวเขาดอเราแกล็กซี่ดีวายไปโอเค อ้าวใช้งอตีไปตี ตีไปตัวนี้มันไม่ล้มตัวนี้มันไม่ล้ม เออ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 อ่าโดนใครโดนเรา knockback มาเอ้ยซาโบเข้ามาร้อนมาก่อนเราเรา skill ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยบูโฮเรามาบูโฮเรามาแล้ว จังหวะนี้แหละบูโฮเออเรียบร้อยอูได้สองตัวเรากาแล็กซี่ต่ออีกหนึ่งตัวได้ เก็บเรียบเลยนะ โอ้โหเกมนี้เราอย่างเกิดเลยนะบอกเลย แล้วเราก็จบเกมที่สองนะครับพลังหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าๆนะเมื่อกี้ดูไม่ทันนะ <laughs> พลังเข้าหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันนะ โอมีซาโบไคโด กราฟแล้วคุซันนะ ในคลิปนี้เราจะเล่นแบบ สลับตัวนะเกมหนึ่งเกมหนึ่งเกมสามจะเป็นกราฟนะแล้วเกมสองเกมสี่จะเป็นโรเชอร์นั่นเองนะ ก็เรียกว่าสลับกัน สลับกันดูสลับกันเล่นนะอ้าวซาโบคอดอนเลยจังหวะนี้เราค้างมุสลีไปก่อนอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนไคโดอยู่นึกว่าจะไม่โดนแล้วนะระยะไกลขนาดนี้เรายัง skill โดนได้อีกเฮ้ยเอาดอนมาก่อนดอนไม่ได้ด้วยเราตีไปตีตะเกาะแล้วเราตั้งชาร์จมาเอาหวดไปโอเคสองหมื่นสี่เขาไม่ตายอ่าเขาเขาไม่ล้มด้วยเราตีไปเรียบร้อย ไม่ล้มเฉยเลยไอ้นี่หรือว่ามันลุกเร็วก็ไม่รู้นะแต่น่าจะไม่ล้มนะ เอาไคโดเข้ามาตาไปแล้วว่าไงเพื่อนเอาไม่ดอนเรามุสลีไปเลยตามตาเขาเด้งเราเราตีไปอุ้ย เขาตีส่วนเราได้เขาตีเขาตีเร็วนะเราตีหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสามเออดอนมาเราก็ตั้งชาร์จ เราหวดไปเลยเรียบร้อยได้ใครดูมันตัว เราคามุสลีไป โอเค <laughs> เราก็ไม่กล้าเล่นกับซาโบนะไม่รู้ซาโบเขามีไอ้ skill หนึ่งหรือเปล่านะ แต่ อืมเอาซาโบเขาบินมาเราตั้งชาร์จเราหวดไปโอ้โดนคุซันเก็บไปนะไม่ทันเอ้ยโรเจอร์เข้ามาโรเจอร์เข้ามา เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน ออกมาก่อน เออเออเอา เอาโดนได้ไง โอ้โห โอเคเกิดมากันอีกทีหนึ่งนะสำหรับโรเจอร์เกมที่สองเรานั่นเองเราทงตามหนึ่งต่อสี่เลยเราเล็งบูกี้เดี๋ยวคิวเดินมาเราข้ามมุสลิเก็บไปก่อนอุ้ย ไม่ถึงครึ่งรอดเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราเก็บแสกก่อนนะ โอ้เรามาที่บ้านเห่าอ่ะ <laughs> เอ้ยเราตั้งช้างตอนนี้ลิลิต ห้าเรียบร้อย <laughs> โอ้โดนลิลิต ยิง เฮ้ยดอนมาก่อนดอนน้ำแข็งมาแล้วตีไปตีไปตีไปโอเค มุซันเขาล้มอยู่มุซันเขาล้มอยู่ เราขออยู่น้ำแข็งก็แล้วตีไปหนึ่งสองสามอุ้ยเขาเขาไม่ล้มเขาไม่ล้ม แล้วคามุสลีไปก่อนเรียบร้อยได้บุกกี้มาหนึ่งตัวนะนั่นเหลือคุซันเราตีไปตีไปโอเคเขาล้มอยู่เขาล้มอยู่ ในวันนี้แหละ ขออนุญาตตั้งชาร์จรอแล้ว skill สองเราหวดไปโอเคเราตีไปตีไปอุ้ย เขามี skill หนึ่ง เราตีไปตีไป โอ้ ตีไป หนึ่งสองเรียบร้อย เอามาเก็บอาหารใหญ่ก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยจอนี้แหละเราข้ามมุสลีไปก่อนเอา เอาเอาเอาโดนเอาโดนโดนเฉยเลยอะไรคืออะไรก่อนอ๋อแล้วโบกี้เขาเดินติดคือคืออะไรวะ เออเอ้ยตอนว่า ตอนไม่ทัน ตอนไม่ทันเราโดนกราฟเล่นเลยนะ เออเราต้องเอาต้องเอากราฟมาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะแพ้เอานะ เฮ้ยเหลือแปดวีเพื่อนเพื่อนเหลือแปดวีอ้าวซาโบเราเก็บกราฟเขาไปได้ ว่าไง โอ้สวยจัดเกมนี้ก็โอ้โห เครดิตต้องให้เพื่อนเลยนะไม่งั้นเราได้แพ้แน่นอนละเออ และเราก็มาอยู่กับเกมที่สามนะครับเราหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะสำหรับทีมเรามีกราฟสองตัวมีคู่ซันแล้วก็มีไคโดด้วยนะไคโด ใส่เหรียญสามลูฟี่ด้วยพลังเขาหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะนี่ มีเรือนัดออนท็อปนะเออ เรือของนัดมัสยิส โอเคเราก็มาเริ่มเกมกันดีกว่าโอเค เราก็กดตีปกติเพื่อที่จะใช้ในการเคลื่อนที่ได้นะหนึ่งสองสามกดไปเลยนะเอาแล้วโรเจอร์เขาวิ่งมาเอ๊ะเฮ้ยดอนมาก่อนเลย ตีมาก่อน <laughs> ผู้สั้นเราโดนว่ะแต่โรเจอร์เขาไม่ไปตรงกลางอ่ะ เราก็ขออนุญาตไปตรงกลางก่อนเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย ก็ไม่อยากมากลางอีกนะนายเราบูโฮยัดไปเลยอ่ะไม่เล็งโรเจอร์คืออะไรก่อน แล้ว Galaxy ดี วาย ไปอ่ะทีนี้เราเล็งโรเจอร์ <laughs> เราต่อยไปตีหนึ่งสองสามเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวได้โคล่าหนึ่งตัวแล้วแล้วเราตีตีไปตีไปได้หน้ากากมาหนึ่งตัวแล้วตีไปตีไปตีไปตัวนี้มันอมตะนะเราต้อง พยายาม เฮ้ยอ้าวกาแล็กซี่อิมแพคโตเรียบร้อยกาแล็กซี่นี้เพื่อนนาย โรเจอร์ ไอเราก็ไม่เน้นเก็บกาแล็กซี่ไว้เลยนะ มีตัวเดียวเราก็อัดหน้ามันเลย เฮ้ยโรเจอร์เข้ามาเรากาแล็กซี่ดีวายไปก่อนอุ้ย เราเหมือนเราจะโดนคามุสลีนะเอาเขารอดแล้วนี่เราวาร์ปเข้าหลังไปเลยนี่ ท่าเทจัดท่าเทจัด เฮ้ยกาเข้ามาตีไปตีตะเกาะ ตีอ้าว แชงเราตีเขาล้มว่ะ เรารอจังหวะเราบูโฮโอ้เขาได้ชิวเราตีไปตีเอาเขาดอสเราดอสมาเอาดอสได้เฉยแล้วเราตีไปเรียบร้อยได้กามาหนึ่งตัว เหลือเนี่ยเหลือแชงเรากาแล็กซี่อัดหน้าไปเลย <laughs> เอ้ยแกล็กซี่มีเพื่อนนายอีกแล้ว เฮ้ยนิกาเข้ามา เอาบาจังกันไปแล้ววันนี้กาแล็กซี่ดีวายไปเรียบร้อยสี่หมื่นสี่โอ้เราติดบูทนะ เราเลยแรง แรงมากแล้วตอนนี้สแต็กเราเต็มแล้วแต่เรา เรายังไม่เน้นบวกนะไอเรารอดูโคล่าเราบูโฮยัดไปเลยอ้าวไม่โดนนะ <laughs> เฮ้ยโรเจอร์เขาเลี้ยวอีกแล้วนะไอ้พวกเจ๊กเลี้ยวนี่ แต่ไม่เป็นไรเรามีคู่ซันอยู่เรามาตรงนี้ดีกว่าอ้าวดิโคล่าเราแกซี่ดีวายไปเรียบร้อยสองหมื่นสองนะ เฮ้ยรอมาก่อนเราตีตะกอบไปอ้าวรอได้แบบนี้เราแกซี่อิมแพคโตเรียบร้อยโอ้โห ได้สองตัวเลยนะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด โรเจอร์เข้ามาอ้าวเราบูโฮยัดหน้าไปเลย <laughs> สี่หมื่นเก้า เขาติดบูอยู่นะอ้าวแล้วแชงเข้ามารอแล้ว แต่ใครดูเราไปเล่นนอกธงทำไมก้อนวัยรุ่น เฮ้ยดอนมาอ่าเราแกซี่อัดหน้าไปเลย <laughs> เราใช้แกซี่อย่างเปลืองนะ เฮ้ยนี่กล้าเหรอเรา ดี วาย ไปก่อนโอ้โหได้ ได้เกินครึ่งหลอดมาอยู่นะ แต่เราก็อยู่ตรงกลาง กราฟเขามีชิว อ่านิก้าเราอยู่นี่ตัวหนึ่ง อืมเราเล็งโคล่าเราบูโฮไปเรียบร้อยเราดอนมาเราตีไปตีไปตีแบบมองไม่เห็น <laughs> ตีแบบมองไม่เห็นเรียบร้อยนี่กามันหนึ่งตัว เออเราตีตะกอไปตีตีไปเขาล้มอยู่เขาล้มอยู่แต่เขามีกาซี่ตาเอากาซี่อัดเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเออบักดอน <laughs> แล้วดีวายไปเรียบร้อย <laughs> บักดอนกาแล็กซี่แม็กได้เฉยเลยนะโอ้โห อย่างเอา ก็จบไปนะสำหรับเกมที่สามนั่นเอง เราแต้มหนึ่งหมื่นเลยนะก็ไม่พ้น เอ็ม วี พี นะ แล้วเราก็อยู่เกมสุดท้ายนะครับพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนะสำหรับทีมเรานั่นเองนะเกมนี้เราจะเล่นเป็นโรเชอร์ เหมือนเดิมพลังเขาหนึ่งแสนแปดหมื่น มีแข้งขาว กราฟซาโบแล้วก็ผู้ซานโอมีแต่ตัวที่เราเล่นยากทั้งนั้นเลยนะแล้วดูทีมเรา หนวดขาว <laughs> อย่างน้อยกราฟเขาก็ได้แบบชิวละสองตัวเก็บเรากับไอ้หนวดขาวได้ง่ายเลยนะกราฟอีกฝั่งเนี่ย เออซาโบเขามาตามไปแล้วแต่เราไม่กล้า skill เขามีกราฟอยู่หลังกำแพงนะ แล้วกราฟเขาเดินมาแล้วกราฟเขาเดินมาแล้ว <laughs> ไอเราก็ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่ เฮ้ยเออเพื่อนเราตัดก่อนแล้วเราเขามุสนีไปเออเราดอนมาก่อนเราตีไปตีไปเรียบร้อยได้แค่หนึ่งตัว เอาตั้งชาร์จตั้งชาร์จเออเอา <laughs> แช่ง แช่งเขาโดนน้ำแข็งมุซันเรากัดตาย <laughs> เอาซาโบเราตีไปตีหลอกล่อ อ่าเรียบร้อย มวยโดน โดนคุซันนะโดนคุซัน เรามานี่ดีกว่าเรามานี่ดีกว่าเฮ้ยแต่โรเจอร์เข้ามาเรา คามุสนีไปเลยอู้สามหมื่นห้าไอ้สามหมื่นหกอ้าวโดนแย่ง โดนหนวดขาวแย่งเอาหนวดขาว หนวดขาว <laughs> skill อัดอากาศเรียบร้อย <laughs> ซาโบเข้ามาว่ะแล้วตีหลอกล่อไป เออ power counter แม่นจัดแล้วคามุสนีไปเออเคาน์เตอร์อีกแล้วเราหวดไปโอ้โดนกำแพงไฟเต็มเต็ม เราก็อยู่ในกำแพงน้ำแข็งไปก่อนนะเขามาตายแล้วเราตีไปตีไปเหมือนเขาจะดอนนะเรามองไม่เห็นเลยอ่อนได้ perfect dodge เลยนะ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหันกล้องหันกล้องดอนดอนมาก่อนตีตีไปโอ้ตีน้ำแข็งตีตีหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ดอนมาก่อนเฮ้ยซาโบคามุสลีปา <laughs> แล้วดอนเราดอนเขาน้ำแข็งมาก่อนไม่ perfect dodge เราตีไปโอ้ได้ค้ามาเฉยเลยนะอุ้ย โดนอะไร knockback เนี่ยน่าจะโดนฮูซันนะ เออเราก็ยืน เราก็ไม่กล้า skill เท่าไหร่นะ เออ เฮ้ยไม่มีเสนียหรอกทำเสนียไปก่อน โอเคผู้ซันเขาแตกแล้วแต่ไอเสนียเขาน่าจะบินมานะ บินมาไหม อ่าบินมาแล้วเราตีไปเรียบร้อย ทีละแทกเรา perfect dodge มาเราต้องชาร์จเราตะกอให้แล้วเราหวดไปอ้าวยัง ยังเหลือกออยู่อู้อะไรเนี่ยเราตีไปตีไปอ้าวตีไม่โดนเราคามุสลีไปอ้าสี่ ไม่โดนอีกแล้วเราดอนมาเราตีไปตีเรียบร้อยโอเคยังตีปกติได้อยู่นะ เราก็มาดึงธง มาดึงธงสองก่อนแล้วกันนะ เออ เฮ้ยธงกลาง เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแซงเขาโดน มุซันทีมเรานะทีม มุซันมันมี skill ไม่สนอมตะเรื่องน้ำหนึ่งนะ เฮ้ยเรามาก่อนเอ้ยโอ้ยโดนโดนกราฟโดนกราฟ เฮ้ย ดอนมา ครับ สคามุสลีสักหน่อยโอ้ไม่ทัน มุสลีไม่ทัน แย่แล้วเหมือนมีฝั่งเขามา ตรงหน้าบ้านเราก็เป็นซาโบ้เราเรา แกซี่ดีวายไปอ่าเขาเคาน์เตอร์ <laughs> อะไรเคาน์เตอร์อ่าเคาน์เตอร์แล้วเรา บูโฮอ้าวเฮ้ย